รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สนับสนุนโดยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เฝ้าหน้าจอรอคุณนายจ่ายตลาดกันอยู่ใช่ไหมล่ะจ๊ะ น้องเขตก็ประจำการรออยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันแล้ว วันนี้คุณนายจะพาน้องเขตไปไหว้พระเสริมสิริมงคลกัน ที่วัดดังอีกหนึ่งวัดของจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งบรรยากาศได้คลึกครื้นมากๆเลยละครับ แบบนี้ที่นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย เรารีบไปหาน้องเขตและคุณนายกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีคุณผู้ชมรายการคุณนายจ่ายตลาดทุกท่านเลยนะครับสัปดาห์นี้นะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับและวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณนายที่น่ารักอารมณ์ดีของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขออนุญาตแนะนำคุณนายนะครับคุณนายจันทรัตน์ไตรติรานันท์นะครับภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณนายสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาทิตย์นี้เราอยู่ที่ฉะเชิงเทรากันต่อคุณนายบอกเขตว่าเป็นอีกหนึ่งวัดเลยที่ไม่ควรพลาดเลย
ค่ะ เชิงสะ ไม่ควรพลาดเลยพระธาตุวายโย
ครับ ครับผมนะฮะ
ค่ะมีพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีหลวงพ่อปลดหนี้
ครับ อืมเดี๋ยววันนี้นะครับจะให้คุณนายนะครับพาชมที่นี่หน่อยนะครับว่าที่วัดพระธาตุวาโยนะครับหรือที่วัดห้วยน้ำซับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เห็นคนมุงตรงแบบว่าที่มีพุ่มไม้มีเหมือนมีดอกเข็มอะอันนี้อยากรู้ความหมายมาก
ค่ะ ค่ะ อ่ามีคนที่ให้ข้อมูลได้ดีเดี๋ยวเราจะพาไปพบเลยนะคะ
ครับผมนะฮะอ่ะโอเคครับไปครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่เขาเลยครับ
ค่ะ
ครับผมและตอนนี้เราอยู่กับใครครับคุณนาย
อันนี้พี่เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนานะคะ
ครับผม
จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพระธาตุวายโยด้วยค่ะค่ะ
อ่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับเขตอยากรู้มากเลยเมื่อกี้เขตเห็นทุกคนเนี่ยที่เดินมาแบบว่าพอไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเห็นทุกคนต้องแบบมาดูตรงแบบดอกเข็มนี่มันคืออะไรยังไงครับ
คือนี้ครับตามความเชื่อเขาบอกว่าถ้าเป็นดอกเข็มที่มันมีห้าแฉกนะครับให้เราเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้มันจะให้โชคให้ลาภ
อืมครับ อื
อ๋อ
มให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับนี่นะอันนี้คือแบบสี่นะฮะ
สี่
สี่แต่ถ้าแบบว่าเป็นความเชื่อของนี่คือจะเป็นห้ากลีบนะฮะห้ากลีบ
ห้ากลีบ
นะฮะ
มีคนเก็บได้ห้ากลีบถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืมโอ้โหแล้วข้างหลังเรานี้คืออะไรครับผม
ค่ะ
เป็นพระมหาเจดีย์พระธาตุวายโยครับจะมีลักษณะพิเศษคือลักษณะคล้ายๆว่าเป็นทรงระฆังคว่ำ
อืม
ซ้อนกันสามอัน
ซ้อนกันสามอันนะครับ
สังเกตดูนะครับ ตั้งอยู่บนฐานทรงกระบอก
อันนี้ก็แบบว่าถูกสร้างมาเนิ่นนานแล้วนะฮะ
ครับผมครับผมตั้งแต่
นานมากนานมาก
นานมากแล้วนะครับคุณนายนะฮะ
ส่วนประตูทางเข้าก็จะมีสี่ทางมีสี่ทิศครับผมสี่ทิศครับแต่ละประตูก็จะมีพญานาคคล้ายๆว่าเชิญผู้คนให้เข้าไปในเจดีย์
สี่ทางนะครับสี่ทิศนะครับ อืม เจดีย์อ๋อ
ครับผม
เห็นว่ามีหลวงพ่อปลดหนี้ด้วยประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อปลดหนี้นี้เป็นยังไงครับ
คือตามความเชื่ออีกนะครับนะตามประวัติ
อ่า
เขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับเกิดมาพร้อมกับวัดวัดนี้ตั้งอยู่ตั้งแต่ปีก็สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ตั้งวัดเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับผม
ได้วิสงครามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อ
นะครับคือประวัติ
ืมเดี๋ยวผมให้พี่นะครับพาผมกับคุณนายนะครับไปกราบหลวงพ่อปลดหนี้กันหน่อยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ค่ะ
ไปเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาเข้ามาไหว้เนี่ยเขามากราบขอพรเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับปกติหลวงพ่อปลดหนี้นะครับอันดับแรกคือปลดหนี้
ครับ อืม
อันดับที่สองคือทำมาค้าขายคล่อง
อืมนะฮะ
นะครับ ทำมาหากินคล่องอันที่สามีทำมาค้าขายขึ้นนะครับที่เขามาไหว้ส่วนมากก็ขอในเรื่องของการทำมาค้าขาย
ครับ อ๋อ เรามีทริคไหมแบบว่าเผื่อคุณผู้ชมแบบมาที่นี่แล้วแบบเฮ้ยอยากรู้ทริคในการไหว้บ้างเรามีทริคไหมครับ
คือเทคนิคเล็กน้อยๆก็จะมีการล้วงไหครับอธิษฐาน
ครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราทั้งสามคนขอตัวไปไหว้ขอพรกันก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ยอดมากครับคุณผู้ชมนะฮะอิ่มบุญนะครับตอนนี้รู้สึกต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
วันนี้เราอิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเขตนะครับจะขออนุญาตนะครับผม
ค่ะ
ตามคุณนายนะครับไปทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนั่นคืออะไรครับผม
ไปมอบชุด พี พี อี ที่โรงพยาบาลพนมสารคามค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมทางนั้นเดี๋ยวเราตามคุณนายกันไปเลยครับ
ค่ะ
โอ้โห ไม่แปลกใจเลยล่ะครับ ว่าทำไมวัดแห่งนี้ถึงได้มีผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้ครับ ขอตามติดน้องเขตไปทำภารกิจกับคุณนาย มอบชุด พี พี อี ให้โรงพยาบาลกันก่อนดีกว่าครับ
ครับผมและอีกหนึ่งภารกิจของเราวันนี้นะครับที่ติดตามคุณนายมานะครับคือการที่เรามามอบกำลังใจและชุด พี พี อี นะครับจำนวน สองร้อย ชุดนะครับซึ่งเป็นทางคุณนาย หนึ่งร้อย ชุดแล้วก็ทางรายการคุณนายจ่ายตลาดอีก หนึ่งร้อย ชุดนะครับวันนี้มามอบให้กับทางโรงพยาบาลพนมสารคามครับผม
ค่ะ
ภารกิจของเราตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะภารกิจการจ่ายตลาดของเรานั้นยังมีอยู่ครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดพร้อมกับทำเมนูสุดพิเศษกันครับ
ถึงเวลามาจ่ายตลาดกันแล้วล่ะครับโอ้ยครั้งที่แล้วเนี่ยของอร่อยเยอะยังไงวันนี้ก็ยังมีของอร่อยเยอะเหมือนกันแน่นอนเตรียมท้องรอให้ดีเลยนะครับน้องเขต
อิ่มบุญแล้วนะฮะก็ต้องอิ่มท้องด้วยนะครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอะไรครับคุณนาย
ตลาดอำเภอพนมสารคามค่ะ
อืมนะฮะที่นี่ก็จะมีของกินแบบว่าเยอะแยะมากมายนี่มองไปแบบว่าสุดลูกหูลูกตาเลยนะคุณผู้ชมและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยครับวันนี้เราต้องมาหาซื้อวัตถุดิบด้วยนะฮะกับการทำเมนูสุดพิเศษของคุณนายนั่นเองคือเมนูอะไรครับวันนี้
ค่ะ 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 ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อค่ะซึ่งเป็นเมนูของอำเภอพนมสารคามเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ชิมของอร่อยกันครับตามมาเลยครับไป
ค่ะ
มาอีกร้านหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า
นี่อันนี้เดี๋ยวอันนี้เราเดี๋ยวเราต้องใช้อะไรบ้างครับคุณนาย
ค่ะ กุยช่ายค่ะอันนี้ทำเป็นไส้กุยช่ายอันนี้คือกุยช่ายบ้าน
นี่ นี่
ค่ะ
ครับผมนะฮะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้
ค่ะ
ค่ะ
ชมนี่
ค่ะ
อันนี้ขายกรัมละเท่าไหร่ครับคุณแม่
สิบบาทเองค่ะ
กรัมละสิบบาทเอง
ค่ะ โอเคค่ะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเอาไปสองกรัมนะฮะในการทำ
ค่ะ
ค่ะ
อาหารของเราวันนี้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่าสองกรัมนะยี่สิบบาทนะเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ผมใส่นี่เลยครับแม่อ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณ
อ่ะขอบคุณแม่มากเลยนะครับรักษา
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สุขภาพขายดิบขายดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่จ๋าสวัสดีจ้
สวัสดีจ้าส
สวัสดีค่
า
วัสดีค่
คุณ
ะ
ะ
แม่ขายอะไรครับ
ขายบ๊ะจ่างค่ะ
บ้าจ่างเหรอเป็นบ้าจ่างอะไรครับแม่
บ๊ะจ่างสูตรของพนมโดยตรงนะคะสูตรเฉพาะตัวค่ะ
อืม ทำไมบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะเพราะมีอะไรเด็ด
อ๋อ
ของเรามีเอ่อในเนี้ยของเรามีไส้ทั้งหมดแปดอย่าง
โอ้โหแปดอย่างแบบนี้ขายเท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาทค่ะ
โอ
สี่สิบบาทเอง
้คุ้มค่ะคุ้ม
หน้าตาของบ้าจ่างของพนมสารคามนั้นจะเป็นแบบไหนขอดูหน่อยครับนี
ได้เลยค่ะ
่ อยากรู้ว่าบ๊ะจ่างที่อร่อยเนี่ยต้องรสชาติเป็นแบบไหนครับ
ไม่เค็มจนเกินไป
ไม่เค็มจนเกินไป
ไม่หวานจนเกินไป
ไม่หวานจนเกินไป
ต้องได้รสชาติพอดีพอดี
ต้องพิสูจน์หน่อย
พิสูจน์ต้องพิสูจน์ อ้าม
โอ้โหแม่ครับ เป็นอย่างที่คุณแม่บอกเลยทุกอย่างมาลงตัวนะฮะแล้วยิ่งกินอุ่นๆร้อนๆนะบอกเลยว่า
อ่า
อร่อยมาก
อ่า
อร่อยมากโอ้โหคุณแม่ฝากร้านหน่อย
ค่ะก็บ๊ะจ่างของพนมนะคะ
ค่ะ
โทรมาสั่งได้ก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ค่ะ
โอเคครับแม่ขายดิบขายดีนะครับแม่ขายดิบ
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดี
ขายดิบขายดี
ค่
เหมือนคน
นะแม่
ะ
เหมือนขโมยเลยเหมือนขโมยเลย
นะ นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะฮะ อันนี้เป็นมะม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้ค่ะ
มะม่วงน้ำดอกไม้ ปกติแล้วข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยต้องกินกับมะม่วงอะไรอร่อยสุด
เอ่อถ้าเป็นแม่ค้านะคะ ว่าน้ำดอกไม้อร่อยสุดค่ะ
ค่ะเพราะมันจะหวานชุ่มคอ
มันจะเข้ากันที่สุด
อ่า เพราะมันจะหวานชุ่มคอนะ แล้วคืออันนี้ขายกล่องละเท่าไหร่ครับ
มีสามสิบค่ะหกสิบเจ็ดสิบห้าค่ะ
อ่า
ค่ะ
มาชิมหน่อยฮะว่าจะหวานจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า
ใช
อ่า
อ่ ่า
เป็นไงบ้างคะ
หวานแบบว่าไม่จนไม่หวานจนเกินไปครับ
เออ
กล่องแบบนี้ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวอุดหนุนหนึ่งกล่องกล่องนี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> อุดหนุนหนึ่งกล่องโคตรเค็มเลยโคตรเค็มเลย
แล้วแล้วปกติแล้วถ้าแบบว่าผมซื้อหนึ่งกล่องคุณนายต้องซื้อให้ผมกี่กล่องดีครับ
เออ เหมาหมดเหมาหมด
เออเอาสิ
เอ อ เออได้ยังไงเออ
นี่ คุณพี่ครับฝากร้านหน่อยครับ ใครอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยเชิญได้เลยครับ
ค่ะใครอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ แวะมาได้ที่ร้านลาวันข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ อยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราจ้า
ครับผมขาย
ขอบคุณ
ค่ะ
ดิบขายดีนะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
ขอบคุณ
เลยนะครับ
ค่
ค่ะ
ผม
ะ
แล้ววันนี้นะครับผมเราอยู่กับอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับของพนมสารคามนะครับผมเชิญท่านแนะนำตัวได้เลยครับ
ค่ะ
ผมนายไพบูลย์พิมพ์ไรนะครับนายกเทศมนตรีตำบลพนมสารคามนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ท่านสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับนะครับ ท่านครับเขตอยากทราบว่าในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ทางตลาดมีมาตรการการดูแลยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราก็จะมีมาตรการต่อไปก็คือการคัดกรอง
จุดคัดกรองนะครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ตรวจอุณหภูมิ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็การสวอปนะครับและการฉีดยาของโรง
ครับผม
อืม
พยาบาลโรงพยาบาลครับ
สุดท้ายนะครับอยากให้ท่านเชิญชวนคนเที่ยวพนมสารคามหน่อยครับ
เรามีอาหารนะครับคือก๋วยเตี๋ยวปักหม้อ
อืม
แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงของดังของจังหวัดฉะเชิงเทราและอาหารของเราหรือผักพื้นเมืองของเราชาวบ้านจะเก็บผักมาขาย
อืม
โอ
กันเองนะครับกำละ
้ ครับ
อืมใช่
สิบบาท
อืม
ห้าบาทนะครับปลอดสารพิษนะครับ
ใช่
ครับโอ้วันนี้ขอบคุณท่านมากเลยนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ที่ให้เกียรตินะครับผมนะฮะวันนี้ครับเราพร้อมแล้ววัตถุดิบทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แม่ทั้งอร่อยทั้งฮากันอีกเช่นเคย <laughs> คุณนายนี่ไม่มีแผ่วเลยนะครับแต่ฝีมือการทำอาหารก็ไม่แผ่วเหมือนกันนะครับเพราะช่วงหน้าก็เตรียมพร้อมเข้าครัวทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อให้น้องเขตได้ทานกันแล้ว
พร้อมที่จะทำเมนูสุดพิเศษแล้วนะครับและวันนี้เมนูที่คุณนายจะทำคือเมนูอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้
มีกุยช่ายนะคะมีเกลือมีน้ำตาลทรายแดงน้ำมันหอยแป้งมันแป้งข้าวเจ้าค่ะผสมกับน้ำ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกของเราวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำอะไรก่อนครับ
ผัดไส้ก่อนค่ะ
ผัดไส้ก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาทำไส้กันเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใส่น้ำมัน
ครับ
น้ำมันตาองุ่นค่ะ
ครับผม
ซึ่งคู่ครัวคู่บ้านเรามาตลอดค่ะอ่าน้ำมันได้แล้วนะคะ
อ่าได้แล้วนะครับผม
ผักก็สุกง่ายอยู่
ครับผมใส่อะไรบ้างครับ
เกลือค่ะเกลือหนึ่งช้อน น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
หนึ่งช้อน น้ำมันหอยใส่หมดเลยค่ะ
น้ำมันหอย อ่านี่ส่วนของไส้นะครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลย
ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ
ในส่วนของแป้งนี่ต้องใช้ผสมยังไงบ้างครับคุณนาย
แป้งมัน
แป้งมันนะครับ
ค่ะแล้วแป้งข้าวเจ้าผสมกัน
ครับ
ค่ะแล้วก็น้ำเดี๋ยวเราจะเอามากวนกับน้ำ
ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ
ค่ะ
ตัวแป้งนะครับผมละลายกับน้ำเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัวเส้นนะครับ
ค่ะ อ่าทีละอันนะคะอ่าหยอดอย่างนี้แล้วก็บี้คนสองรอบพอแล้วก็ปิดฝาไว้
เอาทีละอัน ครับผมหยอดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ครับ
เราก็มาใส่ไส้
สำหรับคนที่ไม่มีหม้อแบบนี้นะครับก็สามารถใช้หม้อข้าวนะฮะแล้วก็เป็นผ้าขาวบางนะครับผมนะฮะขึงให้ตึงนะฮะแล้วก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ่า ค่ะ ได้แล้วกินได้ ค่ะ
นี่นะฮะดูระหว่างฝีมือผมว่าโอ้โหเละมาก คุณนายครับ
ค่ะ
ผมว่าไม่ควรทำฮะ
อ๋อเหรอคะ เป็นพระเอกต่อไปก็แล้วกัน
ตอนนี้นะครับผมกับคุณนายนะครับผมทำเมนูสุดพิเศษเรียบร้อยนะฮะนั่นคือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อและที่สำคัญนะครับไม่ได้มีแค่นี้ด้วยน้ำซุปข้างหลังนี้ก็พร้อมแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับ
ค่ะ อ่า
มาสิจ๊ะ มากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของเด็ดของอำเภอพนมสารคามกัน แต่น้องเขตเขาพิเศษกว่าใคร เพราะเขาจะได้ชิมฝีมือคุณนายกันเลย
โหหน้าตาน่ารับประทานมากครับคุณนาย
มากค่ะ
ขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะครับผม
ได้เลยค่ะ
ตัวแป้งนะครับจากที่เราสังเกตผมสังเกตด้วยตานะครับผมต้องมีความว่าเหนียวนุ่มแน่นอนอ่าเดี๋ยวเรากินกันนะครับ
ค่ะ อ่า
โหคุณผู้ชมครับหลังจากได้ชิมไปนะฮะต้องบอกว่าตัวแป้งนะครับเขาจะมีความเป็นเส้นสดจะมีความเหนียวนุ่มนะฮะบวกกับไส้นะครับผมนะบอกเลยว่าอร่อยมากๆเมนูนี้นะครับอร่อยมากสุดยอดเลยครับแหมสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้คุณนายให้กำลังใจในช่วงสถานการณ์โควิดหน่อยครับ
น่า สุดยอดค่ะ ค่ะทุกคนนะคะขอเป็นกำลังใจให้เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยทั้งรายได้เศรษฐกิจ
ครับ
ลดน้อยถอยลงแต่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
อืม อ่า
ค่ะเออ
ยังไงการ์ดอย่าตกนะครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณนายจันทรัตน์นะฮะไตรติรานันท์นะครับภริยาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณนายขอบคุณมากเลยนะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มีกิฟต์เซตจากน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งภายในกิฟต์เซตนะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นน้ำมันคาโนล่าน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันและน้ำมันข้าวโพดครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ เมนูที่คุณนายพาทำกันในวันนี้คือเมนูอะไรร่วมสนุกกันได้ที่แฟนเพจคุณนายจ่ายตลาดกันได้เลยครับ
Amarin Tiwi.